กราบสวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนที่เขามารับชมในช่องในมือนี้นะครับอยู่กับผมเบียร์นะครับมือนี้เขาสิมาสาธิตการเฮ็ดน้ำตกสันคอโคขุนกันนะครับหรือที่อื่นอีกชื่อนึงว่าน้ำตกสันคอโคขุนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพูดภาษาไทยกันเผื่อบางคนฟังภาษาสเปนไม่รู้เรื่องนะครับก็วันนี้เราได้ไปซื้อเนื้อมาจากร้านค้าร้านหนึ่งเป็นเนื้อโคขุนนะครับและวันนี้เราจะมาทำน้ำตกสันคอโคขุนทำให้วันนี้เราจะต้องมี2ขั้นตอนในการทำอาหารก็คือการเตรียมเนื้อในการเอาไปย่างให้มันเป็นสเต็กนะครับและขั้นตอนที่2คือการทำให้มันเป็นน้ำตกนะครับโดยขั้นตอนการเตรียมเนื้อของเราจะมีวัตถุดิบอยู่ดังนี้นะครับ1คือพริกไทยดำและ2คือเกลือนะครับ และการย่างของเราเราจะใช้เนยจืด แล้วก็โรสแมรี่แล้วก็มี กระเทียมนะครับ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนการเตรียมเนื้อกันเลยไป มานะครับตอนนี้เรามาเริ่มการเตรียมเนื้อกันโดยเนื้อที่เราซื้อมามันจะมีอยู่2ชิ้นนะครับซึ่งวันนี้เราจะทำทั้งหมด2ชิ้นโอ้เชี่ยแล้วเลือดกระเด็นว่ะจะโดนเสื้อกูไปเนี่ยเย็ดเค เนื้อชิ้นใหญ่จัด นี่นะครับเนื้อที่เราซื้อมาจะเป็นเนื้อช่วงสันคอนะทุกคนมาเรามาเริ่มการเตรียมเนื้อเชี่ยทำไมมันสวยแค่ชิ้นข้างหน้าวะดูชิ้นที่อยู่ข้างหลังที่เรามองไม่เห็นตอนเราซื้อทุกคนเปื้อนแล้วยังไม่ใส่เหี้ยอะไรเลยโดยขั้นตอนแรกเราจะมาตำพริกไทยดำกันก่อนแต่ในวันนี้เราไม่มีครกไม่มีสากไม่มีอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นเราจะใช้ด้ามมีดในการตำพริกไทยดำของเราในวันนี้ เพราะช่องเราไม่มีทุนทรัพย์ในการซื้อพริกไทยบด จัดเครื่องมือการทำแบบลูกทุ่ง กูแล้วกูจะได้กินไหมวันนี้ขออนุญาตตำกับพื้นนะทุกคน เดี๋ยวสักพักข้างห้องจะมาเคาะกูเสียงดัง นี่นะมันก็แหลกได้เท่านี้เท่าที่จะแหลกได้แล้วเราก็มาใส่พริกไทยดำลงไปในเนื้อของเราวัตถุดิบชิ้นแรกก็ทำพื้นห้องเลอะไปแล้วอุปกรณ์ก็จะตามงบนะทุกคนงบน้อยเราก็ใช้อุปกรณ์ น้อยนะเราจะทำแบบนี้กับเนื้อทั้งสองฝั่งมันดูดีแค่อันด้านหน้าอันด้านหลังเหมือนแม่งยัดไส้ให้กูอะก็เหมือนเดิมใส่พริกไทยเราเน้นใส่เยอะนะเพราะว่าเราจะต้องเอาไปปรุงต่อใช่ปะล่ะนะทำเซียนเหมือนเรียนมา อันนี้จะขอสารภาพก่อนว่านี่คือครั้งแรกในการทำสเต็กแล้วก็ทำอย่างก็ทั้งทำสเต็กแล้วก็ทำ อะไรวะ ทั้งทำสเต็กแล้วก็ทำ น้ำตกด้วยนะ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำการย่างเนื้อกันมาหลังจากเราเตรียมเนื้อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะทุกคนตอนนี้เราจะมาเริ่มการย่างเนื้อของเรากันเริ่มต้นการเปิดเตาของเราก่อนเราจะเริ่มที่ 1,300 เหมือนเดิมนะเซนล้วนๆไม่มีหลักการแล้วเราจะเริ่มใส่เนยลงไปก่อนนะจะออกมาเป็นยังไงนะนี่คือครั้งแรกของเรากินดีนะทุกคน น่าจะกินได้แหละพอใส่เนยแล้วเราก็ตามด้วยกระเทียมไปก่อน อุปกรณ์เราไม่มีเรามีอะไรเราก็ใช้ไปก่อนเราจะเริ่มจากเนื้อชิ้นเดียวก่อนนะเพราะเราไม่มั่นใจนะทุกคน เพื่อจะเสียของ เราจะไม่พูดว่าเราจะเอา medium rare หรือ rare หรือจะเอาอะไร เราจะไม่พูดนะ รอตอนสุดท้ายว่ามันได้อะไรก็คือเราเอาอันนั้นแหละ นะการที่เราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวัง แล้วก็อย่าลืมใส่โรสแมรี่ของเราลงไป เพื่อให้มันมีกลิ่นหอม มาสับเนื้อ เย็ดเท่ น่าจะได้อยู่แหละ มาวันนี้เราจะทำ2ชิ้นเลยนะ เดี๋ยวรอชิ้นนี้เสร็จแล้วก็ลงอีกชิ้นหนึ่งเพราะเนื้อมันชิ้นใหญ่มากแล้วกระทะก็มีอยู่กระทะเดียว ซึ่งก็อย่างที่เห็นมันช่างเล็กซะเหลือเกิน เรารู้สึกว่าเราน่าจะพอแล้วแหละ มาหนึ่งชิ้นของเรา ไปลูกพ่อ เอาเชี่ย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 เฮ้ยดูดีกว่าชิ้นแรกว่ะ คนเราไงครั้งแรกกับครั้งสองมันต้องมีความพัฒนานะทุกคน จะให้ทำแย่เหมือนครั้งแรกเสมอไปมันก็เป็นไปไม่ได้นะ มนุษย์เรารู้จักการพัฒนา ก็ตามนี้นะทุกคนเดี๋ยว ผมขอเวลาย่างเนื้อก่อน แล้วพอเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปชมอินเสิร์ตกันเลย ไป และนี่ก็เป็นเนื้อของเราที่ผ่านการย่างมาแล้วเรียบร้อย โดยหลังจากที่เราย่างเสร็จเราต้องพักเนื้อ 3-5 นาทีนะคนงั้นเรามาทำขั้นตอนที่2นั่นคือการเตรียมน้ำตกกันก่อน งั้นเอาเนื้อไปเก็บไว้ก่อน เรามาเริ่มการเตรียมทำให้มันเป็นน้ำตกกันนะทุกคน ก่อนอื่นเราจะต้องเตรียมหอมแดงมา เรามาซอยหอมแดงกันก่อนนะ เอาแบบทีๆเลยนะทุกคนโอ้ เชี่ยแสบตา เปิดมาอันแรกก็ชิมหายเลยนะ ทีไม่ไหวแล้ว แสบตาชิบหาย มาหอมเสร็จไปผักชี เชี่ยนี่ไม่ขาดว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย เอามือฉีกเอา เรื่องอะไรกันครับเนี่ย ได้เท่าที่ได้แหละ ต่อไปเป็นสะระแหน่เราเด็ดก่อนนะเพื่อให้มันง่ายๆนะจะได้เป็นใบเล็กๆเนี่ยถ้าทำลาบหรือว่าทำน้ำตกคือขาดไม่ได้นะคือสะระแหน่นะคือมันเป็น signature ต้องมีเพราะคือแบบถ้าได้กลิ่นสะระแหน่คือต้องเป็นลาบไม่ก็น้ำตกเห็นบางคนนะเขาเรียกรวมกันแบบลาบน้ำตกนะวันนี้จะมาโชว์ภูมิ จะมาขอโชว์ภูมินะว่าลาบกับน้ำตกมันเหมือนกันแค่ตอนปรุงนะทุกคนแต่เราแยกกันได้โดยลาบมันจะเป็น หมูเนื้อหรืออะไรสักอย่างที่แบบสับเขาเรียกว่าลาบแต่ถ้าเป็นน้ำตกคือต้องเป็นชิ้นเนื้อต้องเป็นชิ้นหรือหมูก็ต้องเป็นชิ้นนะหรือเปล่าวะที่กูเข้าใจถูกหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นกูที่คิดไปเองอันนี้คืออาศัยอ้างอิงจากเซนที่ไป อาศัยอยู่ที่ฝั่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสเปนนะอันนี้คือน่าจะประมาณนี้แล้วก็มีมะนาวเราหั่นมะนาวรอเลยแล้วแต่ชอบนะมะนาวแล้วแต่ปรุงรสตามสไตล์ช่องเรานะเราจะไม่บอกส่วนผสมว่าแต่ละอย่างใส่เท่าไหร่เพราะเราก็ไม่ได้ตวงแล้วก็ไม่ได้ชั่งไม่ได้วัดอะไรด้วยเพราะเราทำไปชิมไปถูกใจอันไหนก็หยุดแค่นั้นนะมาเดี๋ยวเอาตามนี้ก่อนแล้วก็เราไปเอาเนื้อมาหั่นให้เป็นชิ้นๆแล้วก็รอปรุงไปกัน กลับมาหลังจากที่เราพักเนื้อไป 5 นาที เนื้อเราก็ออกมาเป็นแบบนี้นะ เรามาลุ้นกันว่าเมื่อผ่าออกมาแล้วข้างในมันจะเป็นยังไง จะกินได้หรือเปล่า เรามาลอง test ชิ้นนี้ก่อน เชี่ยมันค่อนข้างแห้งว่ะทุกคน มันสุกไปว่ะแม่งแห้งแบบแห้งเลยอ่ะ สุกเลยอ่ะ เออว่ะ แต่ข้างในดีว่ะ มันข้างนอกปะมันแห้งไปเราลองหั่นไปเรื่อยนะ เชี่ยมันไม่เป็นเหมือนที่กูดูมาวะ ข้างในอร่อย ขอน้ำจิ้มแจ่ว ก่อนที่จะไปถึงน้ำตกนะ เรามาลองแวะกันที่น้ำจิ้มแจ่วก่อน ขอแวะก่อนครับ รสชาติมันน่าจะได้นะ พริก ป่น หมดเลย เราก็ใส่ข้าวคั่วนะ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็น้ำปลาใช่ไหม น้ำจิ้มแจ่ว ขอแวะก่อน ใส่น้ำตาไม่ใช่อะไรวะ ใส่มะนาวลงไปแล้วมะนาวกู เราอย่าลืม Secret Ingredient ของเรานะทุกคน อย่าพลาด ผงนัวนะทุกคน ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายไม่ใส่กับไม่แซ่บเลย มาลองใหม่นะ เมนูของวันนี้ยังไม่ได้ทำ แค่อันนี้ก็อร่อยแล้ว เดี๋ยวซอยไปกินไปแล้วกัน แล้วเราจะเอาใส่ไว้ในหม้อไว้นะ เอาไว้คลุกเคล้านะ แล้วก็เอาเนื้ออีกชิ้นหนึ่งของเรามา หั่นต่อ ดูซิข้างในเป็นไงบ้างชิ้นนี้ชิ้นนี้ดีกว่าว่ะ นิดนึงว่ะ ข้างในฉ่ำว่ะทุกคน เฮ้ยนุ่มกว่าจริงว่ะ ที่เมื่อกี้มันแห้งไปอ่ะ ชิ้นนี้มันหนากว่า มันเลยแบบยังไม่แห้งนะ ตรงมันๆว่ะทุกคน ลืมบอกว่า 2 ชิ้นนี้คือ 500 กรัมนะทุกคน คือครึ่งกิโลอะตอนแรกคิดว่ามันเยอะนะ คิดว่าแบบเชื่อต้องกินไม่หมดแน่เลยว่ะ แต่ตอนนี้เชื่อทั้งใจแล้วว่าหมดแน่นอน มีใครรู้ปะว่าทำไมเขาเรียกว่าน้ำตกวะทำไมเขาไม่เรียกน้ำพุน้ำลำไยหรือน้ำอะไรทำไมมันคือน้ำตกวะมันมาจากอะไร มีใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกทำไมน้ำตกวะไอ้เหี้ยงงวะ นี่จะหมดละมากองอย่างนี้ มาแล้วเรามาเริ่มขั้นตอนการทำน้ำตกของเราไอ้เหี้ยเอ้ยโต๊ะ DIY กูก็มีอยู่แค่นี้ ของเยอะเหลือเกิน อันนี้คือเนื้อเราเสร็จแล้วเรียบร้อยเรามาใส่ของที่เราเตรียมไว้ตอนแรกที่มีหอมแดงมีผักชีมีสะระแหน่หอมใส่ลงไปให้หมดแล้วก็ตามด้วยพริกก่อน ใส่พริกแล้วก็ ข้าวคั่ว ก็น้ำปลา ผงนัวอย่าลืมนะผงนัว แล้วเราก็คลุกเคล้า อย่าลืมใส่มะนาวทุกคน อุ๊ย เรายังรู้สึกว่ามันเผ็ดไม่พอเราก็ต้องเติมพริกนรกแตก มาแล้ว คนอีกรอบคน แล้วเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะทุกคนหลังจากที่เรามนุษย์เสร็จแล้วเราก็ชิม มันยังไม่นัวพอนะทุกคน ผมสลดเฮีย รสชาติแจ่มจันทร์เมืองพิจิตรมาหลังจากที่คลุกเคล้ากันเสร็จแล้ว เรามาเทใส่จาน แค่กูชิมก็เผ็ดแล้วทุกคนดูพริก โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด หลังจากที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มกินกันได้เลยทุกคนแค่ชิมแม่งก็เผ็ดแล้วเราก็จะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้นั่นคือน้ำอ้านะทุกคนเด็กเสิร์ฟขอน้ำอ้าหน่อยครับหนึ่งที่ เราได้น้ำแข็งแล้วทุกคนฟังเสียงน้ำอ้า โอ้ชิตเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ขอซดทีหนึ่งให้หายเผ็ดก่อน หลังจากได้น้ำดับเผ็ดไปแล้วเรามากินกันต่อ
ก็กินแล้วก็เหลือให้กูก็ได้
อ๋อ หอมกลิ่นข้าวคั่วนะทุกคน เผ็ดยิ่งหาย ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าปกติแล้วผมเป็นคนไม่กินเผ็ดนะแต่วันนี้คือแบบมือลั่นอะพริกมันหกเลยได้แบบแซ่บๆ โอ้ยเผ็ด
มันเผ็ดอะไร
เฮียเผ็ดอะ แล้วคือหยุดกินไม่ได้เว้ย มันแบบโคตรฟิตซัด น้ำมันหล่อลื่นหมดนะทุกคน เผ็ดมันจะตายอ่ะ โอ้ยเฮียคอนเทนต์2ก็จะตายแล้วกู เฮียเผ็ดที่หมาย นี่ขนาดคิดแล้วนะว่าไม่เอาคอนเทนต์กินมาม่าเผ็ดนะ กูยังมาเผ็ดกับน้ำตกอีกเหรอ อ๋อ
ที่มาของน้ำตกนะ
แสบร้อนเหลือเกินนะทุกคนน้ำตกที่เขาว่านี้อาจจะเป็นน้ำตาตกก็ได้นะเพราะตอนนี้น้ำตากูเริ่มไหลแล้ว มา เราเดินทางกันมาถึงสุดทางแล้ว ตอนนี้มันเหลือแค่เป็นเนื้อชิ้นเล็กๆนะทุกคน เราจะกินคำเดียวให้มันหมดไป กูไม่ไหวแล้ว เห็นพริกไหม มาเรามาสรุปการทำน้ำตกสันคอโคขุนกันในวันนี้ คืออย่างแรกต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างผิดหวังกับการทำเนื้อนิดนึง เพราะอาจจะเป็นพลาดที่ตัวเองอาจจะมีความรู้เรื่องการทำเนื้อที่น้อย หรืออาจจะผิดพลาดที่กูไม่เอานาฬิกาไปจับเวลาทำให้เนื้อมันค่อนข้างสุกเกินไปแล้วมันทำให้เนื้อแห้งนะ แต่ว่าส่วนที่ตรงที่มันหนาตรงกลางก็คือยังกินได้อยู่ยังอร่อยอยู่ แล้วก็พอเอามาทำเป็นน้ำตกในวันนี้ก็อย่างที่เห็นกันในตอนกินคือเผ็ดมากเผ็ดจัดๆเผ็ดจะไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่คือเรื่องความแซ่บคือต้องยกให้นะ นั่นแหละก็ถ้าว่างลองทำกินดูที่บ้าน แต่แบบขอแนะนำว่าต้องศึกษาการทำเนื้อดีๆนะ ถ้าวันนี้คือถ้าเนื้อ perfect วันนี้ไม่มีอะไรต้องติเลย ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสครั้งหน้าจะมาขอแก้ตัวเรื่องการทำเนื้อใหม่ สุดท้ายนี้ก็ไม่ขออะไรมากสำหรับคนที่เข้ามาดูก็หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด LIKE กดแชร์กด SUBSCRIBE ให้ช่อง WannaBEER เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าอยากให้ทำเมนูอะไรต่อไปก็ลองคอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย